สวัสดีครับ Harper Hunter พาเที่ยวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Jasmine Resort Sriracha นี่เราจะไปสระว่ายน้ำกันนะครับ กดลิฟต์เลยครับ ปึ้ง ไปให้แม่นำเข้าไปก่อน วันนี้ครับ มีอะไรบ้างครับอันนี้ห้ามอะไรครับ
ห้ามเอาทุเรียนเข้าไป
ห้ามทุเรียนและมีอะไรอีก
ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไป
ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปใช่ไหม อ่ะอันนี้ห้ามกดไม่ได้ไม่ได้ นี่เรากำลังจะไปสระว่ายน้ำนะครับตึกใหม่ ตอนนี้เราอยู่ตึก3เราจะไปตึกมะลิฝั่งนู้น ที่นี่มีสระว่ายน้ำ2สระฮาร์เปอร์รู้ยัง อย่าลงไปอย่าลงถนน ไปทางนี้ใช่ ใช่แล้วโอ้มีรถด้วยนี่ จักรยานนี่ไง นี่ไง
รถจักรยานด้วย
ลองเล่นดูซิมีอะไรบ้าง
มีคนขับ
เฮ้ยฮาร์เปอร์ขี่ได้เปล่า
ของที่นี่อ่ะ
เออขี่ได้อันนี้ขี่ได้
รู้ได้ไงอ่ะ
ขี่ได้เขาให้ขี่ ลองดูซิฮาร์เปอร์เอาไหน
เอานี่
โอเค โอเคหมุนซ้ายหมุนขวาไป เอาไปด้วยเร็ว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 ซ้ายขวาซ้ายขวา <laughs> แล้วระวังน้องหล่น ขวาซ้ายขวาเป็นไง ซ้ายขวาซ้ายขวา ง่ายไหมโอ้โหขับง่ายมากเลย <laughs> ลองระวัง ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ง่ายไหม เออนี้ดีนะ เกาะไว้นะน้อง
พี่หนูอยากนั่งข้างล่าง
จับพุงพี่ไว้ดีๆ ดีมากเลย เข้าอูครับ ปืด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  โอเค ถึงแล้วโอเคถึงแล้วเย้ ไป มาแล้วครับ
ลงกระโดดไปเลย
ลงกระโดดไปเลยเหรอ
หัวทิ่มแน่นอน ที่บอกไว้
ระวังลึกนะ น้องใส่ห่วงก่อนลูก
โอ้ลึก
ลึก ใส่แว่นก่อน นายพี่เปอร์นะพี่เปอร์เละแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้น้ำเย็นนี่นะ ลา โอ้ไม่เป็นไร โหมีแช่น้ำร้อนด้วยเหรอ น้ำร้อนเลย เอาล่ะ เรียกออนเซ็นเนี่ย
สบายมาก
ใช่ นี่ครั้งแรกใช่ไหมที่แช่
ไม่เคยแล้วเคยแล้วเคยแล้ว
เอ้ยเคยที่ น้ำพุร้อน ที่กาญจนบุรี
เคยแล้วที่ไปโรงเรียนก่อน
ใช่
ร้อนมาก
เหลือหายร้อนเนี่ย พออย่างเงี้ยแล้วเราไปโดดน้ำเย็นเลยอย่างเงี้ยแล้วเราไปโดดน้ำเย็นเลย ปึ๊บ ใช่กระโดดสระไหนก็ได้กระโดดเลยไป ค่อยๆนะอย่าวิ่งเดี๋ยวลื่น ไปไปน้ำเย็นเลยใช่ ไปน้ำเย็นเลย ใช่ไปปุ๊บหนึ่งสองสาม เย็นไหม <laughs> เอาไว้เข้าไปไว้เข้าไป <laughs> เย็นมากอ่ะ ไปตรงนี้ ไปเอาไปตรงนี้ตรงนี้แม่งไกล นั้นทุกที่ ฮึบ อีกโซนหนึ่ง ใช่
ตอนนั้นมีบ่อน้ำร้อนตรงนี้จะมีไหม
ตอนนี้จะมีไหมดูสิ นี่ขึ้นไปเลยครับชั้น2นี่ toilet ห้องน้ำ <laughs> ว้าว ตรงนี้โอ้มีช้างสวัสดี มาแล้ว ยาวกว่าใช่ไหม ว้าว นี่ต้องดูฝั่งนี้ป่ะ
ไม่มีครับ
ต้องเดินไปดูนะ โอ้นี่สระนี่ ตรงนี้ลึกตรงนี้ลึกเฮ้ย ช้างมา
น้ำกลัว
เย้มีน้ำมาแล้ว
คิดว่าสระนั้นกับสระนี้สระไหนยาวกว่า
สระนี้ยาวกว่า โอ้ไปแล้ว ไปแล้วครับ โอ้หัวชน ครับ
นี้เราอยู่กันที่ Reading Room and Kids Zone นะคะ
คิสซอน
นี่ Daily Open นะคะ at 6 a.m. and 2 9 p.m. นะคะ
ว้าวสวัสดีน้อง พี่ เล่นอะไรกันอยู่
อันนี้เรียง
การ์ตูนเต็มเลยนะ การ์ตูนเต็มเลยนี่ น้องเล่นอะไรอยู่
เล่นน้ำบ้าน
ชุดญี่ปุ่นนี่นะนี่มันชุดญี่ปุ่นนะ โอ้โห สุดยอดตามพี่ไปครับ ได้ครับ เอามือออกมาโบกมือออกมา bye bye ไปลงมาเร็ว โอ้โห
วิ่งมาเลย
ระวัง มาแล้วตามพี่แล้ว โอ้โห นี่ครับคิดขับครับ ครับครับ bye bye อีกทีนึง